ตัดสินใจอยู่สมถะกับสามีบ้านบางไทร นันทนาวีระชน มากความสามารถจริงๆ หลังจากที่มีงานเขียนงานประพันธ์นวนิยาย และเขียนบทละครโทรทัศน์ของวงการบันเทิงมานานหลายสิบปี นันทนาวีระชน หรือที่คนในวงการเรียกกันติดปากว่าอาป๊อก ถ้าเอ่ยถึงผลงานของอาป๊อกนั้นนับไม่ถ้วน ถูกทำมาสร้างเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์หลายเรื่อง อาทิเช่น ไม่สิ้นไร้ไฟสวาท ปีกมาร สะใภ้ปฏิวัติ เพลิงพราย แรงเงา คุณหญิงบ่าวตั้ง เมียแต่ง ดงดอกเหมย รักนี้หัวใจเราจอง และอื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงงานเขียนบทละครโทรทัศน์อีกมากมาย ทั้งที่มาจากนวนิยายของตนเอง และของนักเขียนท่านอื่น ตอนนี้นอกจากงานเขียนนวนิยายและบทละครโทรทัศน์แล้ว อาป๊อกยังเนรมิตบ้านสวนริมน้ำ ย่านบางไทรจังหวัดอยุธยา มาเป็นโรงถ่ายละครชื่อบางไทรสตูดิโอ ซึ่งบ้านบรรยากาศภายในโรงถ่ายมีทั้งเรือนไทย บ้านร่วมสมัยริมน้ำ ท่าน้ำ สลัม บ้านคน จนมีมุมหลายๆ เหมาะสำหรับการใช้ถ่ายละคร ทั้งละครสมัยใหม่และแนวพีเรียส โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนมายลโฉมบ้านเรือนไทยที่บางไทรของอาป๊อก ที่ต้องบอกเลยว่าหลังใหญ่สวยงามมาก ทั้งนี้ทางด้านประวัติส่วนตัวอาป๊อกจบการศึกษาจากวิทยาลัยครูนครสวรรค์ ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครสวรรค์ บิดาและมารดาชื่อนายเสน่ห์ นางสุนีวีระชน เริ่มงานเขียนครั้งแรกตอนอายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนชีวิตปัจจุบันของอาป๊อกที่ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงชีวิตล่าสุดของเธอในวัย หกสิบเก้า ปี เธอเรียกได้ว่าตนเองหลุดพ้นแล้วทุกอย่างทั้งภาระผ่อนบ้านและอื่นๆ ซึ่งเธอตั้งใจจะใช้ชีวิตกับสามีอย่างเรียบง่ายและมีความสุข โดยเธอเผยว่าเธอนั้นมีรถตู้และดัดแปลงให้เป็นรถบ้านเพื่อใช้เดินทางไปเที่ยวทั่วประเทศไทยกับสามีคู่ชีวิตของเธออีกด้วยนั่นเอง เรียกได้ว่าอบอุ่นมาก